สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
สาคู SRM
SRM
จากโครงการเด็กบวชทำดี
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สาคู Story EP 1สำหรับ EP นี้นะครับ พวกเราจะมาทำความรู้จักกับต้นสาคู ซึ่งเป็นพืชคู่อำเภอนายงของเรามาอย่างยาวนาน จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น ขอเชิญทุกคนไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับโครงการที่พวกเราจะดำเนินการนะครับ คือโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าสาคูตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังครับสาเหตุที่พวกเราเลือกต้นสาคูมาดำเนินโครงการนี้นะครับ เนื่องจากต้นสาคูเป็นพืชที่อยู่คู่กับวิถีชีวิต ชุมชนของชาวนายงมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันต้นสาคูเริ่มมีการสูญหายไปจากพื้นที่นี้แล้ว ครับสาเหตุมาจากวิถีชีวิตของคนในชุมชนเริ่มเปลี่ยนไป มีพืชเศรษฐกิจที่เข้ามาทดแทนต้นสาคูทำให้พวกเราคิดว่า จะอนุรักษ์และรักษาต้นสาคูให้อยู่คู่กับชาวนายงให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้จักต่อไปครับ ครับสำหรับพื้นที่ตำบลโคกสะบ้านะครับ สาเหตุที่พวกเราได้เลือกตำบลโคกสะบ้าเป็นที่ที่ใช้ศึกษาและดำเนินโครงการนี้นะครับ เนื่องจากบริเวณตำบลโคกสะบ้านะครับ เป็นตำบลที่มีคลองลำชานไหลผ่านนะครับ และเพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่านี่คือภาพในอดีตนะครับ จะมีต้นสาคูที่ขึ้นบริเวณคลองลำชานเป็นจำนวนมากนะครับ ครับ เพื่อนๆรู้จักต้นสาคูกันบ้างไหมครับ อย่างแรกเรามาทายกันเลยนะครับ ระหว่างสองภาพนี้ ภาพซ้ายและภาพขวา ภาพไหนเป็นต้นสาคูครับ ใช่นั่นเองครับ ภาพซ้ายนั่นเองครับ เป็นต้นสาคู ส่วนภาพขวาเป็นต้นจากนั่นเองครับ ครับสองภาพนี้มีต้นมีลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าต้นจากจะใช้ลูกในการนำมารับประทานนะครับ ส่วนต้นสาคูจะใช้ต้นในการนำมาทำเป็นแป้งสาคูครับ ครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่าในอดีตต้นสาคูจะขึ้นอยู่บริเวณ คลองลำชานนะครับ เพราะว่าลักษณะของต้นสาคูนะครับ จะขึ้นบริเวณแม่น้ำเนื่องจากบริเวณต้นสาคูนะครับ จะมีการนำน้ำมากักเก็บบริเวณที่ต้นนะครับ นี่คือสภาพของบริเวณคลองลำชานในอดีตนะครับ
สำหรับส่วนต่อไปเรามาทำความรู้จักลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นสาคูกันนะคะ ปาล์มสาคูเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลำต้นสูงประมาณ 8-10 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 40-60 เซนติเมตร ลำต้นมีลักษณะคล้ายปาล์มขวดหรือต้นมะพร้าว ลำต้นตั้งตรง ไม่มีหนาม ยกเว้นในบางชนิดมีเปลือกลำต้นหุ้มหนา สีเทาอมขาว ไม่แตกกิ่งก้าน แกนลำต้นประกอบด้วยเส้นใยและแป้งจำนวนมาก ทางนี้แกนลำต้นจะเริ่มสะสมแป้งเมื่ออายุประมาณ 4-5 ปี และจะสะสมแป้งได้สูงสุดเมื่อเริ่มออกดอก คือประมาณ 8 ปี จึงเป็นช่วงที่ชาวบ้านนิยมตัดลำต้นมาแยกเอาแป้ง ทั้งนี้หลังออกดอกและติดผลจนสมบูรณ์แล้ว ปาล์มสาคูจะหยุดเจริญเติบโต และค่อยโทรมจนล้มตาย รวมอายุแล้วประมาณ 10-12 ปี จากนั้นเหง้าและรากต้นเก่าจะเริ่มแตกหน่อและเติบโตเป็นลำต้นขึ้นใหม่อีกครั้งค่ะ
ครับสำหรับใบของปาล์มสาคูนั้นนะครับ จะเป็นใบแบบประกอบแบบขนนกนะครับ คล้ายกับใบมะพร้าวแต่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ และยาวกว่าด้วย มีทางใบหรือก้านใบเป็นหลักนะครับ มีสีเขียวยาวประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ก้านใบมีปม เป็นเสี้ยนเรียงเป็นระยะ ทางใบประกอบด้วยใบย่อยเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆประมาณ 50 คู่ ใบย่อยมีลักษณะเรียวยาวนะครับ มีสีเขียวกว้างประมาณ 5 เซนติเมตรยาวประมาณ 60-180 เซนติเมตร ทางนี้นะครับ ปาล์มสาคูจะออกใบใหม่ทุกๆ 1 เดือนครับ ต้นหนึ่งจะมีทางใบประมาณ 18 ใบครับ
สำหรับผล และเมล็ด ช่อผลของปาล์มสาคูเรียกเป็นทะลาย ประกอบด้วยผลเรียงชิดกันบนช่อผล จำนวนผลประมาณ 7,500 ถึง 8,000 ผลต่อทะลาย แต่ละผลมีลักษณะของผลคล้ายผลกะฎุมพี ผลมีเกล็ดหุ้ม เปลือกผลและเนื้อเมล็ดมีรสฝาด ทั้งนี้ เมื่อผลแก่และเริ่มร่วง ลำต้นจะเริ่มโทรม และแห้งตายหลังผลร่วงหมด
ครับสำหรับการใช้ประโยชน์ของต้นสาคูนั้นนะครับ ด้วยความที่ต้นสาคูนะครับจะขึ้นบริเวณ แม่น้ำลำคลองนะครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าตรงไหนนะครับมีต้นสาคูน้ำจะไม่แห้งนะครับ นั่นก็มีสาเหตุมาจากบริเวณลำต้นรากของต้นสาคูนะครับ จะนำน้ำมาเก็บกักไว้ในบริเวณลำต้นทำให้บริเวณที่ต้นสาคูขึ้นนั้นนะครับ น้ำจะไม่แห้งนั่นเองครับ นี่นะครับจากภาพนี้ก็คือสภาพระบบนิเวศของบริเวณที่ต้นสาคูขึ้นนะครับ ด้วยความที่ต้นสาคูนำน้ำมากักเก็บไว้ใช่ไหมครับ บริเวณนั้นจะทำให้น้ำไม่แห้ง ผู้คนในชุมชนก็จะสามารถนำน้ำ ในชุมชนมาใช้ในการเกษตร เช่นมาใช้ในการทำนาได้นะครับ มาใช้ในการเกษตรกรรม ครับด้วยความที่ระบบนิเวศของต้นสาคูนะครับ สมบูรณ์ บริเวณนั้นนะครับทำให้มีน้ำมีพืชผักที่ขึ้นอยู่บริเวณลุ่มบริเวณลำคลองนะครับ ผู้คนในชุมชนสามารถเข้าไปเก็บผักหาปลาในบริเวณลำคลองได้นั่นเองครับ ครับและในอดีตนะครับ ยังมีการนำใบสาคูนั้นนะครับ มาทำเป็นหลังคานะครับ โดยการเป็นทำตับสาคูนะครับ ซึ่งคล้ายกับตับจากนะครับ และใบนั้นนะครับ เมื่อนำมาตากแห้งสามารถนำมาทำเป็นเสื่อนะครับ จากต้นสาคูได้อีกด้วยครับ ครับสำหรับการใช้ประโยชน์ทางด้านประเพณีและวัฒนธรรมนะครับ ในอดีตนะครับจะมีการนำตับสาคูมาใช้ในการมุงหลังคาการรำมโนรานะครับ แต่ด้วยปัจจุบันนะครับมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้การนำตับมามุงหลังคาได้ใช้งานน้อยลงครับ แต่ก็ยังมีความเชื่อนะครับ ว่าต้องนำตับมาใช้ เหน็บไว้บริเวณหลังคาของโรงมโนรานะครับ เพราะ ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าไม่นำมาใช้จะรำมโนราไม่ได้เป็นเคล็ดลับของ ชาวบ้านนั่นเองครับ
สำหรับการใช้ต้นสาคู นอกจากใช้มาเป็นอาหารแล้วนำมาเลี้ยงด้วงสาคูได้ วงจรชีวิตด้วงสาคู คือแมลงหวังจะ เข้าไปเจาะต้นสาคูเพื่อวางไข่ แล้วไข่นั้นจะกลายเป็นหนอน หนอนจะกินสารอาหารแป้งในลำต้นสาคู แล้วก็พัฒนามาเป็นตัวด้วงหรือด้วงสาคูนั่นเองครับ สักพักก็พัฒนาก็กลายเป็นตัว ดักแด้ ดักแด้ทิ้งไว้สักพักก็กลายเป็นตัวหวังเหมือนเดิม ก็เป็นวงจรชีวิตของด้วงสาคู ครับ และนี่คือ ภาพของตัวแมลงหวังหรือแมงหวังนะครับ นี่ก็คือโรงเลี้ยงด้วงสาคู ในปัจจุบันความต้องการด้วงสาคูความบริโภคมากขึ้น ชาวบ้านก็เลยเพาะเลี้ยงด้วงสาคูด้วยตัวเอง เพื่อนำไปขายบริโภค ให้กับชุมชนและที่อื่นๆ นี่คือวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูแบบภายนอก แล้วก็ กากของต้นสาคูที่ผ่านการเลี้ยงด้วงนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้
โดยนอกจากนำต้นสาคูมาเลี้ยงด้วงแล้ว ยังสามารถเอาต้นสาคูมาสกัดทำเป็นแป้ง เพื่อนำมาทำขนมได้อีกด้วย โดยวิธีการในสมัยโบราณคือการล้มต้นสาคูและนำมาปอกเปลือก แล้วนำมาใส่ เพื่อให้ได้ผงแป้งออกมา โดยวิธีสมัยก่อนเขาจะใช้การใส่โดยใช้คนสองคนช่วยกัน และเมื่อได้ผงแป้งออกมาแล้วนำมาคั้นโดยผ่านผ้ากรอง เพื่อให้ได้แป้งที่ตกตะกอน แล้วเมื่อแป้งตกตะกอนแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วนำแป้งตกตะกอนไปตากแดด เมื่อนำแป้งที่สะเด็ดน้ำออกแล้ว ก็นำมาขยี้แล้วนำมาตากแดด เมื่อตากแดดเสร็จแล้วเราก็นำมาร่อนให้มันละเอียด โดยหลังจากร่อนเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแป้งในรูปแบบอย่างนี้ เมื่อ ร่อนให้เป็นแป้งได้แล้วก็นำมาตากแดดใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อตากแดดอีกครั้งแล้วก็จะได้แป้งสำเร็จเป็นแบบนี้เลยค่ะ โดยในวิธีการสมัยก่อนมันอาจจะยุ่งยากเกินไป เลยได้มีเครื่องผลิตแป้งสาคูแบบสมัยใหม่ โดยการแค่ปอกเปลือกและนำไปใส่เครื่องมันก็จะได้แป้งสาคูแบบสำเร็จออกมาเลยค่ะ โดยขนมที่นิยมนำมาทำคือขนมขี้มันหรือขนมกวนในบ้านเรา ซึ่งมันจะมีรูปแบบเป็นสีน้ำตาลน่าทาน โดยอีกขนมหนึ่งที่นิยมมาทำคือลอดช่องน้ำตาลจาก ซึ่งจะมีเป็นสีน้ำตาล โดยส่วนใหญ่แล้วขนมที่ทำจากแป้งสาคู จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์คือขนมที่มีสีน้ำตาลค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้สาระความรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนขอบคุณครับ